หางดงหมูกระทะบริการท่านด้วยบุฟเฟ่หมูกระทะที่แสนอร่อยด้วยน้ำซุปที่นุ่มละมุนน้ำจิ้มที่กลมกล่อมพร้อมด้วยของทะเลที่สดวันต่อวันรวมทั้งเนื้อวัวเนื้อหมูเนื้อปลาปลาหมึกมีให้ท่านได้มาอิ่มกันอย่างไม่จำกัดเวลารวมทั้งน้ำดื่มน้ำหวานเพียงท่านจ่ายกันคนละสองร้อยสามสิบเก้าบาทท่านก็เข้าไปลุยกันได้เลย วันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ศูนย์ฝึกจิตอาสาภาค สาม หอประชุมเดชตุงคกองบิน สี่สิบเอ็ด จังหวัดเชียงใหม่ พลโทประสานแสงสิริรักษ์แม่ทัพภาคที่ สาม ผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานภาค สาม ในฐานะผู้อำนวยการศูนย์ฝึกจิตอาสาภาค สาม เป็นประธานในพิธีปิดการฝึกอบรมหลักสูตรจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ หลักสูตรพื้นฐาน ภาค สาม รุ่นที่ สี่ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีผู้แทนกองทัพอากาศผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค ห้า รองแม่ทัพภาคที่ สาม ผู้บังคับหน่วยทหารหัวหน้าส่วนราชการเข้าร่วมพิธี สำหรับหลักสูตรจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ หลักสูตรพื้นฐาน ภาค สาม รุ่นที่ สี่ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีระยะเวลาการฝึกอบรม สิบห้า วันระหว่างวันที่ เจ็ด ถึง ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยคัดเลือกผู้รับการฝึกจาก สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือรวม สองร้อย คนประกอบด้วยข้าราชการพลเรือนทหารตำรวจภาคประชาชนนักศึกษาวิชาทหารและนักเรียนมาเข้ารับการฝึกอบรม ซึ่งปีนี้เป็นปีแรกที่ได้คัดเลือกเยาวชนคนรุ่นใหม่มาเข้าฝึกอบรมด้วย เพื่อให้เป็นตัวอย่างที่ดีให้แก่สังคมมีจิตสาธารณธรรมความดีโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนเป็นกำลังหลักในการทำกิจกรรมสาธารณประโยชน์ ต่อชุมชนสังคมและประเทศชาติสามารถนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปถ่ายทอดให้กับหน่วยงานชุมชนและจังหวัด ทั้งนี้ผู้ผ่านการฝึกอบรมหลักสูตรจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ รุ่นที่ สี่ ทั้ง สองร้อย คนได้เข้ารับพระราชทานประกาศนียบัตรพร้อมเครื่องหมายหลักสูตรจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ หลักสูตรพื้นฐาน โดยหลังจากนี้ผู้สำเร็จการศึกษาจะมีภารกิจสำคัญที่จะต้องเสียสละเพื่อทำหน้าที่เป็นจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ ในการสร้างความรักความสามัคคีเทิดทูนสถาบันหลักของชาติ เป็นแกนนำให้กับจิตอาสาทั่วไป โดยทำหน้าที่จิตอาสาสามประเภทคือจิตอาสาพัฒนา จิตอาสาภัยพิบัติจิตอาสาเฉพาะกิจเพื่อเป็นที่พึ่งของประชาชน และสร้างความร่วมมือในการทำประโยชน์เพื่อส่วนรวม อีกทั้งน้อมนำพระราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการสืบสานรักษาต่อยอดโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริรวมทั้งแนวทางพระราชดำริต่างๆของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรไปถ่ายทอด ให้กับประชาชนหน่วยงานให้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นเพื่อช่วยกันพัฒนาประเทศให้เจริญก้าวหน้าต่อไปตามดังพระราชปณิธาน ความว่าประเทศชาติมั่นคงประชาชนมีความสุขแก้ไขในสิ่งผิดสืบสาน ในพระราชปณิธานภายใต้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สินชัยพัชรธนาพร เรียบเรียงวริศราทินนา รายงาน